ร้อน
ปีกมา เก็บภาพบรรยากาศเกิน
ไปไอจี
โอเค เฮ้ย เออเออ ต้องถ่ายเบื้องหลังไว้ดิ เป็นไรอ่ะ จะเอา
เราได้ออกทีวีแล้ว
กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา ตามติดชีวิตบัณฑิตป้ายแดงที่ลาดกระบังหนึ่งวัน วันนี้เป็นวันซ้อมใหญ่นะ ก็ ไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างในวันซ้อมใหญ่จะยมแค่ไหน ไปดู ข้าวเช้า
นะครับ ปิดก็คือปิดนะครับ
เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในกันแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ร้อนมากค่ะ แต่เขาบอกว่าข้างในแอร์เย็นนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะแอร์เย็นถ้าพอแอร์เย็นปุ๊บเราก็จะหลับค่ะ ตอนนี้นะคะ ออกมาจากหอประชุมแล้ว ตอนนี้บ่ายสองหิวค่ะ เจ็บเท้าด้วยค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกัน
ไปหาของกิน
เหนื่อยไหมคะวันนี้
ง่วงมากกว่า ความเหนื่อยไม่มีมีแต่ง่วง
เราหิวมากอะจริง
เรานอนไปหลายรอบมากเลยสิบกว่ารอบ
เราไม่หลับเลย
คือเราหลับจนแบบ
เราไม่หลับเลยอะ ตอมถือให้เราตอมไม่เขิน
ไม่ สนุก ร้อน ร้อน อืม
สรุปเราจะกลับไปคณะยังไง เจ็บเท้าค่ะ
ขอแซมด้วยได้ปะขอแซมด้วย
เจอกัน เขินเนาะก็เพื่อนๆก็อาจจะมีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็มีหวานใจนะคะ มาให้กำลังใจ
แต่เราไม่มีนะคะ
ใครไม่มียกมือขึ้นค่ะ โอ๊ยเอ้าไม่มีใครยกมือขึ้น
แต่เราไม่มีนะคะ แต่ไอจี
โอเค เดี๋ยวจะขึ้นไปให้ตรงนี้ค่ะ มันต้องไปทางนี้ ตรงนั้นลิฟต์ไม่ออก
Had me in your possession. Had you swimming inside my affection. But with you, I came second. So I cut off the connection. And now you're calling me, holding your heart there inside your hands.
ต้องเดินไป ทางนี้น่าจะใกล้
You say I'm where you wanna be, but you're out of chances. No, you don't get to come back. Crying
เขาคนกี่โมง เฮ้ยน้ำเงินจะทำจะทำคอนคอนคอนเทนต์ จะถ่ายตรงนี้หรือจะตรงนู้น เสียให้ค่ะ ติดตามได้นะคะที่ไอจีแพนด้า
ตอแหล
เข้าใจไหม เฮ้ย เฮ้ย เยอะ กูต้องอย่างนี้ปึ๊บโอเคอัดเลยนะ แล้วอย่างนี้แล้วก็แอะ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 โอเคปะ โอเค อัดแล้วนะ
อือฮึ
ได้ปะวะ
เดี๋ยว
ไปถ่ายพื้นตรง
ขึ้นปะ อันนี้คือ
อ่ะ น้ำเงิน congratulation นะ
คอนเกตเหมือนกัน
ร้อนมาก
อืม
มา
มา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 
อืม
ร้อนอ่ะ
วอล์กวีควอล์กวีครับ
ไอจี วอล์กชนวอล์กวอล์กชนวอล์ก
เหนื่อย
ไม่ไหวแล้ว เป่ากูเหม็นหมดแล้ว เอาใหม่เอาใหม่แนวตั้ง
อ่า thank you นะ ของเราวันที่ยี่สิบแปดนะ ดีใจด้วย ตั้งใจทำงานนะ
เราตั้งใจทำงานหาเงินมาเล่นกับเพื่อนต่อ
จริง เราจะรวยในอนาคต
เราต้องเป็นคนรวย
ตั้งก่อน ไปซื้อน้ำเปล่าก่อน ไปปะ มีน้ำเปล่าไหมคะ อ๋อ
ไปไหน ไปหน้าคณะกันอะ
ฮะ
ไปหน้าคณะกัน
เพื่อนอะนะเดินไปหมดแล้วเหรอ
ใช่
ขอโทษนะคะ
โอ้ยน้องเงิน
เอ้า ขอกันซีนแป๊บ ฝากหน่อยแป๊บนึงนี่ขอกินน้ำแป๊บนึง
ไปกันค่ะเดี๋ยวไปตรงนู้นนะ
ตรงไหน
ไม่ไปตรงนี้ไหมไม่กล้องสวยนะเนี่ย มันเป็นแบบเลนส์วายอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
เออ เออ พูดคุยอะไรในกล้องหน่อยไหมคะ
จ้าบ้า
เออถูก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 พูดอะไรหน่อยไหมคะ
เฮ้ยเขินนะ
เอ้ยไม่มีใครดูหรอก คลิปแรกของช่อง
กูเนี่ยแหละดู
โอเค
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
Congratulations Congratulations
Congratulation จ้าโห
โอ้ยมันก็สูงเกิ
น่าจะเข้ารูจมูกแล้วอ่ะ
น
จ้า
Thank you อะไรอ่ะ
หวังว่าจะมีโชค
ถ้าฉันถูกรางวัลที่หนึ่ง
ฉันจะ
ฉันจะไม่แบ่ง
เงียบ
ฉันจะเงียบ congrats นะ
โอเคครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันใหม่
บ๊ายบาย
ฉันจะไม่แบ่ง ฉันจะไม่แบ่งใครเลย
แน่นอน หนูก็เงียบ
หิวข้าวอ่ะ
ถ้าสมมติไม่ใช่อันขึ้นมา
ใช่ ฉันจำได้ ว่าเป็นอันอันแหละ
อุ้ย
ไปหาจิมก็ได้
อุ้ยเอา ฉันจำไม่
อันนี้บอกมีปะ กำลังสวัสดีค่ะ
ต้องถ่ายเบื้องหลังไว้ดิถ่ายทั้งคณะเลยปะ
ต้องการกูรับปะแบบ
เอ้ยแสงสวยมาก ดูมาแรงเหรอ
รูปธรรมดามหาวิทยาลัยอะไรวะ
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ใช่จ้า
เฮ้ยเหอะ
อันนี้เดี๋ยวเรียนเชิญล่วงหน้าเลยนะคะใครที่ดูคลิปนี้
ค่ะ ที่ไหนคะวันไหนคะ
อีกกี่ปี
ปีหน้าปีหน้า
ที่ไหนอ่ะ
ที่หัวเฉียงไง
อ๋อโอเค
ได้เลยค่ะแต่ว่าวันไหนไม่รู้นะคะแต่เชิญล่วงหน้า
คนที่ดูน่าจะเป็นคนที่หน้าตาคุ้นเคยกันหมดนะคะ มันไม่ขึ้นฟีดใครค่ะ โอเค thank you เจอกันบ๊ายบาย เอาได้เสร็จอะ เบรกจะเกือบคว่ำเลย
ค่ะ
อาจารย์ที่ไปญี่ปุ่น แต่ว่าน่าจะซื้อแถวๆไทยแน่เลย
ขายตรงไหน
หนึ่งสองสาม โอเค เอาบูมแมลงด้วยปะ เป็นไรอ่ะ จะเอา อุ้ย อุ้ยอะไรเนี่ย ทำไมหมุนริมลงกล้องตลอดเลยอ่ะ
เอาจากไหนอะของใครอะ
ของเราเอง ฮัลโหล
แม่ค้าได้ออกทีวีแล้ว
ฮะ
ค่ะเป็นฟ้าค่ะ โสด โสดค่ะ
ขอท่าแบบเรียกผู้หน่อยค่ะท่าเรียกผู้
ไหนอะ น่าสนใจนะคะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ค่ะคลิปแรกค่ะคลิปแรกติดตามไว้นะคะเดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปค่ะ
เออมีมีชิงที่อยู่ได้ ลงลงมาเลยอ่ะ
วันนี้บรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ร้อนมาก
แต่วันที่สิบหกคือคืนกว่าเนาะ
ใช่แต่วันนี้แบบญาติญาติเยอะ
สิบหกอะ วันนี้จะเป็น feel แบบยื้อญาติเยอะค่ะเมื่อวันที่สิบหกจะเป็น feel แบบว่าไม่มีคนคบค่ะ
ใครคะคนนี้เหรอคะ
จะถ่ายรูปกับเบล
ใช่
เดี๋ยวมีของให้ด้วยแต่วันที่ยี่สิบแปดวันจริง
ได้เหมือนกัน
สวยเลย
สวยเลย
โอ้ยยูเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นๆน้ำเงินพี่ขอดึงนะ
ปิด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 แล้ว
จบ อ๋อ จริงๆมันออกมา
เล็บพี่เป็น
เล็บเล็บหัก
หักอยู่แล้วหรือว่า
เนี่ยเพิ่งจะหักนี่แหละ
อุ้ย พี่ย่าจะสละเล็บอันทรงอุ้ยมันหัก
ไม่เป็นไร จริง
ลึกอยู่นะเนี่ย
เล็บจริง ใช่ ก็เพิ่งหักวันนี้แหละ
เมื่อกี้เหรอ
ใช่
อุ้ย
ตอนแรกอุตส่าห์อุตส่าห์ประคองมันมาทั้งวันเพิ่งมาหักพอช่วยน้ำเงินเมื่อกี้
ตัด ตัด ตัดภาพตัดภาพเป็นวีรบุรุษสตรีท่านหนึ่งหันหน้ามา
เด้เด้เด้เล็บหัก
เพื่อนมาคนเดียวเท่านั้น
สามสิบสี่องศาค่ะทุกคนร้อนมาก
น้ำเงินถ่ายเขา อุ้ยอยากถ่ายด้วยเนี่ยหัวบัว
หายฟูยัง อ๋อมี
ได้ละ
เป็นยังไงบ้างคะอันดา เดินไปไหนเอ่ย
โอ้ยก็ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
จะเดินจะไปกลับบ้านแล้ว
ไปกลับแล้วเหรอโอเคบ๊ายบายแล้วเพื่อนนะ
กลับไปไม่หมดแล้ว
อ้าวจริงเหรอ
อันนี้ได้ลงวันไหนอะ
อันนี้เหรออาจจะสักอีกครึ่งปี
อืม
เชื่อ
เจอกันยี่สิบแปด
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดี น้องพี่เลิกพูด
พี่ย่ากลับกี่โมงอ่ะ
ฮะ
กลับกี่โมง
เนี่ยเดี๋ยวจะไปลาดพร้าวต่อ
ตามแล้วลาดพร้าวอ่ะ
ไปกินข้าวกับเพื่อน
โอเค
จริง
โอเค
พร้าวเดี๋ยวเจอกันนะคะลาดพร้าวเย็นนี้เดี๋ยวได้รู้
ลงได้เหรอลงได้เหรอ
เจอกันเจอแน่
ลงได้ปะวะ
คนกรี๊ดนะคะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นสสท่านหนึ่งค่ะ ลงได้ปะเมื่อกี้ลงได้ปะ
ลง <laughs> ไม่ลงดีกว่าติดติดติดคัดคัด
ถ้า
อันนี้จะไปไหนอ๋อเดินไปหาพี่บอยใช่ปะ
ใช่ใช่ ถ่ายไหน ถ่ายตรงนี้ไหมหรือว่า เออเพื่อนกลับกันหมดละ ระวังรถด้วยจ้า
กลับแล้วของ
กลับแล้วเหมือนกัน
โอเคไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ถือทางที่ถนัดที่สุดอะ ถ้ากล้องนี้สเกลถ่ายไม่สวยอีกแสดงว่าไม่มีฝีมือ
เหี้ย
ดูสิคะ ไปถ่ายกัน
วิสวย สวย
ไปกลับ เดี๋ยวจะกลับกันแล้วค่ะ เหนื่อยมาก วันนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ
บ๊ายบาย
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะคะ อันนี้เป็นคลิปแรก คลิปต่อไปมาแน่ เจอกัน